สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่สวนอีกเช่นเคยครับผม อยู่ในสวน คือเขาครับเมื่อนี้ปลูกหมากพริก ปลูกพริกครับปลูกพริก นี่ครับพริกของผม นี่ครับ ย่างไปพาย่างเบิ่งจนสุดร่องพี่น้อง นี่ครับเมื่อนี้ปลูก สองมือครับสองมือ ร่องนี้ปลูกสองมือ สองมือก็จัก ขุมบ่พี่น้อง จากต้นก็บ่รู้บ่ได้นับ แต่คิดว่าหลายอยู่หรอกหลายร้อยต้นอยู่ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ เริ่มเฮ็ดตั้งแต่7 โมงเช้าครับ เริ่มปลูก7 โมงเช้าก็มีพักแน่ครับฮ้อน พรุ่งนี้ฝนมาตก แดดก็บ่ แจ่มหรอกแต่ว่ามันเอาครับ ฮ้อนเอาเห็ดออก เห็ดป่าออกครับพี่น้องเห็ดป่าออก ปลูกพริก ใน นี่ครับปลูกพริก ในร่องสมโอพี่น้องปลูกสมโอน้ำ แต่ก็เมื่ออยู่พี่น้อง ก็เฮ็ดไปจังซั่นละ ปลูกไปบ่มีหวังหยังดอกปลูกไป บางทีอาจจะพอได้เก็บขาย มื้อละ100 200พอได้มีเงินใช้พี่น้อง อยู่บ้านเฮาบ่มีเงินใช้เลยตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน บ่มีเงิน เข้าบัญชีเลยครับ นี่มาให้เบิ่ง พริก มื้อนี้เฮ็ดงานตั้งแต่6 โมงแต่ว่า7 โมง แต่ว่าก็มีพัก อยู่ รวมๆประมาณ2 ชั่วโมงครับผม พักทีละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงพักเที่ยงกินข้าว1 ชั่วโมง ว้าเมื่อย อันนี้ เฮ็ดไปแบบว่า เฮ็ดไปซื่อๆครับ บ่แบบบ่มีเป้าหมายครับผม เฮ็ดไปแบบบ่มีเป้าหมาย เงินทอง ของนอกกายแต่ว่าก็จะ หา <laughs> หานะพี่น้องเนาะคันบ่หาก็บ่ได้ใช้ แต่ว่าจักสิไปหาไสพี่น้องเอ้ยอยู่จั่งซี้ ก็เฮ็ดสวนเฮ็ดอย่างนี้ละ ปัญหาพอได้ขาย พอได้มีเงินใช้เดือนละ ตกเดือนละพันก็ยังดีเดือนละพัน นี่ก็บ่มีแนวเฮ็ดครับผม เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ โหยหาครับ โหยหาชีวิตบ้านๆแบบนี้ครับ ผมคิดว่า อยู่บ้านเนาะเอ้ยอยู่ กรุงเทพนะครับไปเฮ็ดงานบอกว่าโอ้อยู่บ้าน ไปเฮ็ดงานอยู่บ้าน ถึงบ่มีเงินใช้แต่ก็มีข้าวกินว่าซั่นว่า ในความคิดครับผมในความคิดผมแต่ พอมาอีหลีมันก็ยากเด้อครับ ถึง เงิน จะบ่ค่อยได้ใช้ปานใดแต่ว่า มันก็จำเป็นมันก็ต้องได้ใช้อยู่คือเก่าแหละครับ ปลูก พริก ปลูกต้นกล้วย บ่ได้ หาอยู่หากินครับคันหาอยู่หากินเราก็บ่ได้ เฮ็ดงาน คันเฮ็ดงานก็บ่ได้หากิน มันก็ต้องซื้อครับก็ต้องใช้เงินคือเก่า ซื้อกับข้าวถุงมาคันมื้อใดเฮ็ดงาน เมื่อยๆ เฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับแบบจั่งมื้อนี้ มาให้พี่น้องชม ในสวนนี้มีกล้วย มีมะละกอ มี ส้มโอ มีกิ้งก่าด้วยพี่น้องนี่ เห็นบ่เนาะนะ กิ้งก่า ไปแล้ว บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิป พี่น้องครับ จะมัวถ่ายคลิปตอนเฮ็ดตอนทำกะ มันจะบ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้กะ แล้วตั้งแต่บ่าย 3 พุ้นละ พอแล้วแล้วเราก็มาตักน้ำรดครับ แล้วเราก็มาตักน้ำรดมันจะได้สดชื่นนี่ครับ ฝนบ่ตก คันฝนตกเราก็บ่ต้องตักน้ำรดพี่น้อง พอแล้ว อย่างนั้นแล้วประมาณ 4 โมงครับผมรดน้ำต้นไม้เสร็จ 5 โมงก็ มาตัด ใบกล้วยครับนี่ ตัดใบกล้วย ตัดแต่ง มะกอกกำลังเป็นดอกพี่น้อง นี่ครับตัดแต่ง เอาใบกล้วยออก บ่ให้มันเหลือหลายพี่น้อง ให้มันเหลือประมาณหกใบ เขาก็ยังค่อยเอาออกได้เขาก็ เอาออกแค่นี้แหละครับหกใบ ออกหลายกว่านี้ มันผิดสูตรว่าซั่น นี่ครับ มะกอกพี่น้อง มะกอกก็หลายอยู่ จากนั้นก็ กินข้าวแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้ว นี่ครับเริ่มมืดแล้ว อันนี้คือ รีสอร์ทของเราครับ รีสอร์ทวิดีโอ นี่ครับชีวิต ของบ้านๆชีวิตชาวสวนครับผม แบบว่า หลายคน ทวินหาหลายคน ใฝ่ฝันอยากจะมาเฮ็ดครับผม แต่พอมาเฮ็ดแล้วมันก็เมื่อยครับ ให้ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศรอบๆสวน ในคลองนี่ก็เอาปลามาปล่อยครับผม ในร่องสวน นี่ครับ เอาปลามาปล่อย แต่ว่ามันจะออกไปเยอะแล้วนะ ผมว่ามันออกไปเยอะแล้วคือว่าน้ำมาเมื่อกี้นะครับผม เมื่อ 3-4 วันที่แล้วฝนตกหนัก น้ำมา ปลาก็เลย ออกไปตาม รูที่มันรั่วครับพี่น้อง มีหอยแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้หอยปังนะครับอันนี้หอยปัง สีดำๆเนี่ยหอยปัง ไอ้นั่นนะไอ้สีเทาๆนั่นหอยเชอรี่ เอาหอยปังมาปล่อยด้วย นี่ครับนี่หอยปัง มุมนี้มุม ต้นมะละกอครับ มุมต้นมะละกอ เป็นไงครับบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้จะพาเดินรอบๆสวนดูครับผม ตอนนี้ดูรอบนอก นี่แหละบรรยากาศ ตอนนี้มันกำลังเย็นครับ เย็นเย็นกำลังพอดี ลมพัดวีวี ลมพัดวีวีครับ นี่เลย ผมคิดว่า หลายๆคนก็อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะมาต้องมีเงินเก็บก่อนนะ พี่น้องนะ ต้องมีเงินเก็บก่อนถึง จะมาอยู่ถึงจะมี ความสุขถ้ามาแบบ ไม่มีเงินเก็บนี่เดี๋ยว มันก็ไม่มีความสุขครับ เพราะว่าอยู่ที่ไหนมันก็ใช้เงินทั้งนั้นเลย บ้านนอกในกรุง ใช้เงินเหมือนกันหมด อยู่ที่ว่า ค่าครองชีพบ้านเรา ก็มันจะถูกๆหน่อย เอ้ยไม่ถูกครับ มันก็จะแพงเหมือนกันแหละ น้ำปลาชูรสเกลือแพงเหมือนกัน แต่ ก็ดีอย่างมันนานๆเราได้ซื้อ กับข้าวเราก็พอหาได้ แล้วก็ปักเบ็ดเอา ตอนนี้ก็มาถึง โซนหมักโซนหมักฝรั่ง หมักฝรั่งจิมจู นี่ในร่องนี้ก็มีปลา <coughs> ในร่องสวน ดูแล้วมันก็ยังเหลืออยู่นะมันออกไปไม่หมด ปลายังหลงเหลืออยู่นี่ รกทึบเลยพี่น้อง ทำไม่ไหวเลยครับผม ทำไม่ทันเลย วันนี้ต้องปลูกพริกอีกเอ้ยพรุ่งนี้อีก2 ถึง 5 วันนะครับผมต้องปลูกพริก พอปลูกพริกเสร็จถึงจะ ตัดหญ้าครับ อันนี้เราก็ ที่นาของ น้องครับที่นาของน้อง ข้าวหวานหว่านข้าว ข้าวหวานนี้มันจะทำยากหน่อยนะผมว่า ให้ดูอีกมุมหนึ่ง มุมภูเขาครับ ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วครับนี่อยู่ตรงนี้แหละตะวันลับขอบฟ้าตรงนี้ครับผม ตะวันตกดิน ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ครับผม ให้ดู ภารกิจวันนี้แล้วก็ดู เอาสวนมาโชว์ครับเอาสวนมาโชว์ โชว์สวน พริกสวนกล้วย สวนมะละกอ ถ้า พี่น้องชมคลิปนี้เสร็จแล้วชอบ ชมคลิปนี้แล้วจบแล้วถ้าชอบก็ กด ติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปชาวสวนครับ คลิปธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบบ้านๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม